สวัสดีค่ะธาตุดินหรือผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงหลังสำหรับคนโสดค่ะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยนะคะ ธาตุดินคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานตัวตนหลักของคุณค่ะ รอรับข่าวดี รอรับการเปลี่ยนแปลง อะไรก็ตามที่ทำให้เจ้าชะตาใจฟูได้เลยนะคะ เพราะว่าพลังงานตัวตนหลักของคุณนะคะกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่ รับฟังผู้อื่นช่วงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ดีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจะมีข่าวดีเข้ามานั่นเองอะค่ะ บางท่านมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่นะคะ บางท่านนะคะได้ เสื้อผ้าใหม่ก็ได้ หรือว่าการทำศัลยกรรมใหม่ๆนะคะ การได้บ้านใหม่ การได้รถใหม่ มีสมาชิกใหม่ หรือว่ามีข่าวดีในเรื่องของความรักที่มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีที่ชุ่มฉ่ำหัวใจนั่นเองอะค่ะ และบางท่านช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีเด็กมาชอบแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความใจดี การช่วยเหลือ การรับฟังผู้อื่นนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ การมีน้ำใจ แต่ว่าต้องคัดกรองด้วยค่ะ ความใจดีมักจะมาพร้อมกับความอ่อนโยน แล้วก็เป็นเส้นบางๆของคำว่าอ่อนแอด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าให้ความใจดีกลายเป็น ข้อเสียของคุณ แล้วก็ให้คนอื่นมาเอาเปรียบคุณได้นะคะ หรือว่าถ้าช่วงนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ใครที่ คือไม่เคยรับฟังใครเลย มีอีโก้จัดเต็ม แล้วก็แบบวีนเวียง ไร้เหตุผล เป็นตัวของตัวเองแบบขั้นสุดเลย คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณกำลังจะอ่อนโยน คุณกำลังจะเปิดใจรับฟัง สิ่งที่แตกต่างค่ะ เพราะอดีตที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องของความ ผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ บางอย่างที่จบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ การเป็นผู้ให้ที่ไม่ได้รับตอบแทนกลับมา แต่ว่าเสียทั้งสุขภาพจิต แล้วก็สุขภาพกายด้วยค่ะ จนทำให้คุณนะคะ ต้องกลับมารักตัวเองมากๆ หรือบางท่านนะคะ คุณนะคะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากๆ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ค่ะ ร่างกายช่วงนี้ต้องการพลังงาน ต้องการการพักผ่อน ต้องการการชาร์จแบตนั่นเองอะค่ะ ดูแลคนอื่นแล้วก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ คนที่คุณรักหรือคนรอบข้างก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ อาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือหรือว่ามีคนมาขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีข่าวดีเข้ามาเสมอนะคะ เป็นคนที่มีความโชคดี มีความดวงดีค่ะ เหมือนเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้รับนั่นเองนะคะ แต่ว่าบางท่านก็รู้สึกเหมือน เหนื่อยอะค่ะ กับการที่จะต้อง เหมือนเปย์ต้องดูแลเอาใจใส่ทุกคน อ่า เรื่องของความรักก็เช่นเดียวกัน เหมือนต้องเป็นผู้ให้ตลอดเวลา วันนี้กลายเป็นว่าตัวคุณนะคะ เริ่ม ไม่อยากผูกมัด ไม่ต้องการแบกภาระของใครเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ต้องการเป็นอิสระ แล้วก็กลับมารักตัวเอง รักเงินของตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ สิ่งที่คาดหวังมักจะไม่เป็นดังหวัง แต่ความสัมพันธ์สามารถที่จะประคับประคองไปได้ค่ะ เรามักจะทะเลาะกันด้วยความน้อยใจอะค่ะ แล้วก็เรื่องเดิมๆด้วยปัญหาเก่าๆนะคะ ที่ยังคง อารมณ์อัพดาวน์ สถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ คุณอาจจะตั้งคำถามว่าจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์ดี ทางออกที่แท้จริงอะค่ะ ที่ดีสุดมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ เราก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนใจอ่อนนะคะ ถ้าหากว่าคุณนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงคนรักแม่หมอมองว่า คุณไม่สามารถจะเอาชนะ หรือว่าบีบบังคับเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย อาจจะดีในช่วงแรกแต่สุดท้ายเขาก็ยังคงเป็นตัวเขาเหมือนเดิมอะค่ะ ไม่ได้อ่อนโยนแต่ก็ไม่ได้เอาอกเอาใจใคร ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร เขาค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่ทำมันดีอยู่แล้ว มันถูกต้องอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะขัดใจใครก็ตามอะค่ะ ตัวตนหลักของคนรักนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย จิตใจสายตาของคนรักมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นช่วงที่ อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวได้ด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณนะบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับเขาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าเราคุยกันมีโอกาสที่เราจะทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ หรือบางท่านช่วงนี้อะค่ะ คุณอาจจำเป็นที่ต้องไปดูแลรักษาสุขภาพร่างกายจิตใจของคนรักได้ด้วย เขาอาจจะมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ไม่สบายทางไกล คุณก็ต้องแบบไปดูแลรักษา ต้องเอ่อใช้เรื่องของเงินด้วยค่ะ หรือบางท่านช่วงนี้คนรักอาจจะป่วยใจก็ได้ เขาก็เลยต้องการที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวอะค่ะ อาจจะทำงานหนักใช้ความคิดเยอะก็เลยหงุดหงิดง่ายได้ด้วยนะคะ บางความสัมพันธ์นะคะอาจจะค่อนข้างที่จะมีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องอะนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่คนสองคนนะคะ แต่คนรักก็สามารถบริหารแล้วก็จัดการได้เหมือนดูแลรับผิดชอบแล้วก็คือเหมือนทำสิ่งเดิมๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำหน้าที่ของเขาไปเรื่อยๆอะนะคะ อยู่ที่ไหนแล้วสบายใจเขาก็อยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ยอมคนนั้นด้วย ช่วงนี้ถ้าติดต่ออยากพูดอยากคุยอะไรกับเขาเนี่ยแม่หมอมองว่า เขาอาจจะค่อนข้างที่จะดูเหมือน ดื้อรั้นสุดโต่งคุยแล้วชอบทำตัวมีปัญหาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็เหมือนเขาปิดบังอะไรอยู่ทำอะไรแบบลับๆล่อๆ เก็บซ่อนเอาไว้แล้วก็ไม่อยากให้คุณรู้แต่ว่าการแสดงออกที่แสดงออกมาก็เหมือนคนที่พยายามปิดบังแล้วก็ โวยวายชวนทะเลาะอะไรประมาณนี้เพื่อกลบเกลื่อน คำถามบางอย่างที่เขาไม่อยากจะตอบอะค่ะ ครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนกันยายนค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันธาตุดินนะคะจะเป็นไงบ้างค่ะ บางครั้งอะค่ะพอคนรักขัดอกขัดใจอะนะคะหรือว่าออกคำสั่ง ไม่ทำตามหรือว่ามีอีโก้บางอย่างที่ขัดใจคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าช่างเหอะไม่สนใจ ไม่ผูกมัดอยากเป็นอิสระแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อะค่ะ มีเรื่องที่อาจจะต้องแบบ ฝึกสติและสมาธิให้มากๆเพราะว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่จะต้องแบบ มาทดสอบอารมณ์ของคุณนะคะ เป็นเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆอะนะคะ การไปรู้ความจริงที่รู้สึกว่าไม่อยากรู้อีกแล้วอะค่ะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้อะค่ะ เปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ได้ด้วยนะคะ สิ่งที่ทำได้คือต้องอดทนรอคอย แล้วก็ปรับตัวให้อยู่ให้ได้ ให้เคยชินกับ ความแตกต่างหรือความอึดอัดนะคะ เพราะว่า ถ้าคิดจะตัดสินใจทำอะไรนะช่วงเวลานี้ แม่หมอมองว่ามันไม่คุ้มค่ากับการตัดสินใจนั่นเองนะ เหมือนคุณเริ่มปลงเริ่มปล่อยวางอะค่ะ เริ่มรู้สึกว่าปลายทางข้างหน้าอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะมีความเหงาความน้อยบ้าง แต่ความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณกับคนรักนะคะ ไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากกันได้ค่ะ เราอาจจะมีเรื่องที่เราจะต้องทำร่วมกัน มีเรื่องที่เราจะต้องปรึกษากัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นหยินกับหยางนะ เป็น partner อย่างเงี้ยค่ะ เป็นคู่รัก เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ คือ ข้อเสียก็มีข้อดีก็เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เป็นช่วงที่ โกรธเองหายเองแล้วก็ง้อเองค่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อยเครียดบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวอารมณ์คุณก็เริ่มแบบ เริ่มปรับได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นก็จะปรับตัวเองใหม่ก็แล้วกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รับฟังมากขึ้น จะลองเปลี่ยนแปลง แล้วก็เพื่อให้เขาอะค่ะ มองเห็น แล้วก็เปลี่ยนแปลงดีกว่าการออกคำสั่งนะคะ สิ่งที่คนรักอยากจะบอกกับคุณค่ะ คุณเป็น ทั้งเพื่อน ทั้งครอบครัว เป็นทั้งคู่รัก และบางครั้งก็ทำตัวเหมือนเป็นผู้ปกครองด้วยค่ะ ชีวิตของเขา บางครั้งมีความสุข ในการเป็นอิสระ หรือว่าเป็น introvert ไปเลยอะค่ะ ถ้าไม่เดินทางก็เป็นคนที่แบบอยู่กับที่อะนะคะ แล้วชีวิตเหมือนมัน ถ้าอยู่กับที่ก็คือเหมือนไม่มีอะไรที่ ที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรเลยค่ะ เหมือนคนที่แบบสบายอยู่ในพื้นที่เดิมๆ แล้วก็เหมือนรู้สึกหมดไฟอะ แต่ก็ไม่ได้แบบ ลำบากอะไร แต่ถ้าเดินทางอะค่ะนะคะ การทำสิ่งใหม่ๆเนี่ยเหมือนไม่รู้จุดหมายปลายทางอะค่ะ เหมือนย้ำคิดย้ำทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ การที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาเนี่ย มันทำให้เขาอะค่ะ รู้จักที่จะ คือมีกฎเกณฑ์มีกรอบให้กับชีวิตอะค่ะ ต้องมีคนมาขัดใจและบังคับเขาบ้างในบางครั้งบางช่วงอะค่ะ แล้วก็มีเพื่อนด้วยนะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุด แล้วก็คุณก็เป็นคนรักและครอบครัวของเขาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นด้วยความดีทั้งหมดเนี้ยผูกมัดตัวเขาไว้หมดเลย ข้อเสียก็คือเราอาจจะอยู่ไกลกันไม่มีเวลาให้กัน หรือตัวเขาอาจจะแบบโลกส่วนตัวสูงเกินไปแค่นั้นเองอะค่ะ เพราะด้วยความดีและความพยายามของเขา มันมีบางครั้งที่เขาก็อยากจะหลบหลีกปัญหา รู้สึกอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่บางครั้งพอกลับนึกถึงคุณแล้วเนี่ย รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำทุกอย่างมันคือความดี มันคือความปรารถนาดี มันคือการให้ที่ไม่ได้อยากจะรับอะไรตอบแทนแบบที่ คือมันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเขาอะ มันเป็นตาชั่งอะค่ะ เขาให้คุณได้อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยกลับมาค่ะ เขาไม่สามารถที่ ที่จะปล่อยมือจากคุณได้ เพราะเขาเสียดาย ถ้าจะต้องแบบ คือคงหาคนแบบคุณไม่ได้อีกแล้วอะค่ะ ที่มีคุณสมบัติแบบคุณอะนะคะ บทสรุปในความสัมพันธ์ของ ชาวธาตุดินค่ะ ในปักษ์นี้นะคะ จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น จะมีการสื่อสาร ถ้าเป็นรักทางไกลก็เราก็จะเริ่มแบบสื่อสารกันมากขึ้น แต่ถ้าอยู่ใกล้กันก็เราจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากจุดเดิมๆ แล้วก็ ทำให้ เอ่อ ความสัมพันธ์ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ จะมีการลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นี้เอาไว้อะค่ะ สิบถ้วยหมายถึงความรักระดับสิบ ความรู้สึกระดับสิบ ความอบอุ่น การอยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวค่ะ สิบคทาด้วย คือแม่หมอมองว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ ที่ดีอะค่ะ แล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยด้วย ข่าวดีทางไกล หรือไม่ก็เป็น ข่าวดีในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง ความสำเร็จ แล้วก็ความสุข ความสมบูรณ์หลายๆอย่างเลยค่ะ หรือถ้าหากว่าก่อนหน้านี้คนรักอะค่ะ โลเลไม่ค่อยมีความเป็นผู้นำ พอเขาเห็นคุณนะคะ เหนื่อยหรือทำอะไรหลายๆอย่าง มีความตั้งใจด้วยความดี ทำให้เขาอะค่ะ ฉุกคิด ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากกรอบเดิมๆ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ใครที่รอคอยคำตอบนะคะแม่หมอมองว่าคุณจะได้รับคำตอบที่มันชื่นใจมากๆเลยอะค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่เห็นคุณค่าของกันและกันนะคะ แต่ให้ระวังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีโอกาสที่ เราจะทะเลาะขัดแย้งกันได้ง่ายนะคะ เพราะว่าคนนึงอะค่ะโลกส่วนตัวสูง และอีกคนนึงอะเหมือนต้องการคำตอบหรือต้องการในสิ่งที่ตัวเองต้องการอะเราก็เลยเหมือนต้องปะทะอารมณ์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีเรื่องขัดใจ แต่สุดท้ายเราก็จะเริ่มต้นกันใหม่อะค่ะ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างอะค่ะ ในสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้ไร้ประโยชน์เลยนะคะ จะมีการจบลง แล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นการแก้ไขนะคะ แล้วก็จริงจัง กับชีวิตทุกอย่างเลย เหมือนเรารู้ซึ้งถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ มาพร้อมกับเรื่องราวของข่าวดีต่างๆ อุปสรรคปัญหาจะคลี่คลาย จะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ และที่สำคัญช่วงนี้คุณก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีคนพยายามที่จะมาเอาอกเอาใจคุณ อยากเป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะ ใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันก็จะมีโอกาสกลับมาคืนดี และมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก่อนที่จะมีข่าวดีต่างๆเกิดขึ้น เราจะต้อง ต่อสู้กันก่อนนะคะ จะต้องแบบทะเลาะกันก่อน มีเรื่องให้เครียดก่อนนะคะ แต่สุดท้ายหลายๆอย่างก็เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีคุ้มค่ากับการรอคอยในหลายๆอย่างเลยค่ะ สิ่งที่คุณทำลงไปอะค่ะ ยิ่งเป็นผู้ให้ยิ่งได้รับกลับคืนมา ข้อนี้ค่ะ เป็นคำพูดที่จริงมากๆเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุดินค่ะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดธาตุดินนะคะ มาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนกันค่ะ พลังงานตัวตนหลักของคนโสดนะคะ เวลานี้คุณเริ่มจริงจังกับชีวิต คุณเริ่มมีความคิดที่อยากจะวางแผนอนาคตของตัวเองค่ะ แล้วก็คิดที่จะ คือต้องเปลี่ยนแปลง ต้องมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ บางท่านนะคะ คิดถึงเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือว่าการอยู่ที่เดิมๆก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องใหม่ๆอะค่ะ การ การเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็มีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาของการคิดอะนะคะ ที่มีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ถ้าเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจก็อยากมีคู่คิดมี พาร์ทเนอร์นะคะ มีคู่รักคู่ชีวิตอะค่ะ อยากมีใครสักคนที่เป็นที่ปรึกษานะคะคนโสดอยากจริงจังในชีวิตแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงค่ะ อาจจะโลกส่วนตัวสูงนะคะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ มีแต่คนที่เข้ามาล้อเล่นกับหัวใจ ถ้าเราไม่แอบชอบเขา เขาก็แอบชอบเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะถูกหลอกให้รักได้ด้วยนะ ด้วยเรื่องของผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนทำให้คุณนะคะ เบื่อความรักไปเลยนะคะ เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจค่ะ และบางท่านนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลเลยนะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติ หรือคุณอาจจะอาศัยอยู่ต่างประเทศได้ด้วยนะ แต่ถ้าบางท่านนะคะ คุยออนไลน์ก็ต้องระมัดระวังหน่อยในเรื่องของการถูกหลอกนะคะพอคุณมีผลประโยชน์นะคะ เขาก็อยู่คุณ แต่พอไม่มีผลประโยชน์แล้วเนี่ย เขาก็จะชวนทะเลาะประมาณนี้นะคะ แต่สุดท้ายอะค่ะ คนโสดก็อกหักนะ ไม่ว่าจะ เรื่องราวมันจะระยะสั้นหรือว่าระยะยาวก็ตาม สุดท้ายอะค่ะ คุณก็เจ็บ แต่เจ็บแล้วไม่ได้เจ็บครั้งเดียวด้วยนะคะ เจ็บหลายครั้ง แต่สุดท้ายมันทำให้คุณนะคะ เริ่มปลง เริ่มทำใจได้แล้วก็คิดอยากจะจริงจังกับชีวิตแล้วค่ะ การมีเป้าหมายใหม่ๆ การให้กำลังใจตัวเอง การกลับมารักตัวเองอะนะคะ แล้วก็ให้อดีตเป็นบทเรียนนะคะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นไงบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงแล้วจะต้องเปลี่ยนนะคะ โชคชะตาต้องการให้คุณเปลี่ยนแล้วนะคะ ไม่อยากไปก็ต้องไป ไม่อยากทำก็ต้องทำค่ะ มันเหมือนแรงดึงดูดบางอย่างอะที่ ทำให้คุณนะคะ ต้องไป ไปจากอะไรเดิมๆอะนะคะ เพื่อค้นหาสิ่งที่ใช่ที่ดีสุด แล้วก็เหมาะสมคู่ควรให้กับตัวเองอะค่ะ คนเรามีความผิดพลาดได้ เราเหมือนนักทดลองค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่ทดลองและเปลี่ยนแปลงให้เจอกับสิ่งที่มันดีที่สุด เหมาะสมที่สุด อย่าลืมนะคะ สิ่งที่เราอยู่จุดเนี้ยที่เราเลือกณวันนี้ค่ะ มันกำหนดเป้าหมายในชีวิตของเรา เลือกอีกแบบค่ะ ปลายทางก็เป็นอีกแบบนั่นเองอะค่ะ ครึ่งหนึ่งคือโชคชะตาอีกครึ่งหนึ่งคือมนุษย์นะคะ เป็นผู้ที่เลือกแล้วก็กระทำอะค่ะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจก็ต้อง เก็บความรู้สึกเอาไว้พร้อมกับเรื่องของการเก็บเงินนะคะ การกลับมารักตัวเองแล้วก็ทำเพื่อคนที่เรารัก ปล่อยวางเรื่องของอะไรที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ มีข่าวดีด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของทางไกล ต่างประเทศเนี่ยค่ะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ยังมีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ อะไรก็ตามที่อาจจะมาจากของขวัญ ที่มีมูลค่า หรือว่าเป็นเรื่องของเงินก็ได้ค่ะ ที่มาจากใครก็ไม่รู้นะคะ เข้ามาเติมเต็มเยียวยาแล้วก็รักษาค่ะ ส่วนเรื่องของหัวใจแม่หมอมองว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่เข้มงวดในเรื่องของความรักนะคะ การที่จะแบบคัดเลือกใครเข้ามาคือคุณจริงจังมาก พอมาในปักเนี้ยคุณเริ่มแบบมีกำแพงสองระดับเลยอะค่ะ ตอนแรกอาจจะมีขั้นเดียวตอนนี้มีสองขั้นแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็คนที่เข้ามาก็ค่อนข้างยากกว่าเดิมอะค่ะ อาจจะมีคนนะคะที่เขาชวนคุณไปทานข้าวไปดินเนอร์ไป ปาร์ตี้อย่างเงี้ยออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวนะคะ หรือถ้าใครมีคนเก่าเขาอาจจะบอกว่าเขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่แล้ว แล้วเขาอยากเจอคุณมากๆแบบนี้ได้ด้วยค่ะ มีเสน่ห์มีคนเข้าหานะคะ แต่แม่หมอมองว่า ต่อให้ใครอะค่ะ พยายามเข้าหาคุณ คุณก็ไม่สนใจนะคะ แล้วก็ คุณไม่อยากไปไหนกับใครด้วยอะค่ะ ช่วงเวลานี้อาจจะรู้สึกเบื่อๆนะคะ ช่วงนี้บางท่านก็เลยเลือกที่จะคุยแก้เหงาคุยออนไลน์แค่นั้นเองนะคะ และไม่ใช่จังหวะที่ดีด้วยค่ะสำหรับการที่จะ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่แบบที่ไม่ได้สแกนหรือว่ากรองใครเข้ามานะคะ เพราะแม่หมอมองว่ามีโอกาสที่เราจะถูกหลอกได้ด้วยอะค่ะ หรือว่าคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ คนที่คิดจะจริงจังเขาก็พยายามเข้ามาแต่อาจจะไม่ถูกใจคุณนะคะ ก็ให้ระมัดระวังคนที่เขามีเจ้าของ คนที่เขายัง ยังไม่ได้โสดแบบจริงจัง เขายังไม่ได้เคลียร์ตัวเองนะคะ ช่วงนี้โฟกัสเรื่องเงินค่ะ เรื่องงานค่ะ เรื่องเป้าหมายในอนาคต เรื่องของชีวิตที่มันมีความมั่นคงนะคะ ความรักเข้ามาอย่างไวค่ะ อาจจะมาไวแล้วก็ไปไวด้วยนะคะ เข้ามาแล้วอาจจะไม่ถูกใจคุณนะคะ หรือไม่ก็ตอนนี้คุณไม่สนใจความรักเลย คุณโฟกัสเรื่องที่มันจำเป็นแล้วก็สำคัญต่ออนาคตมากกว่าค่ะ จะมีการเริ่มต้นใหม่เริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องของ การได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ทางไกล การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง ตำแหน่งใหม่อย่างแน่นอนค่ะ แม่หมอมองว่าดีหมดเลยนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อความมั่นคงอะค่ะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของเอ่อ หน้าที่การงานน่ะนะคะ ส่วนเรื่องของความรักอะ ไปแบบช้าๆ เปิดใจไว้รอคนที่ดีที่ใช่นะคะ แล้วก็เหมาะสมกับคุณค่ะ บทสรุปของความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ อาจจะเหงาบ้างอะค่ะ แต่คุณให้อดีตเป็นบทเรียน แล้วคุณก็ มีความคิดที่แตกต่าง มองคนออก อ่านใจผู้คนออกด้วย อาจจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญคนที่เข้ามา แล้วก็ไม่อยากไปไหน แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอะค่ะ ความรักนะคะ อาจจะไม่สมหวัง อาจจะไม่ดีต่อใจ แต่เรื่องอื่นดีหมดเลยค่ะ ปล่อยวางบางอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ แล้วก็ปล่อยไปตามน้ำอะค่ะ น้ำอะค่ะ เวลาเจออุปสรรคใดๆก็ตามอะนะคะ มันสามารถที่จะลัดเลาะไปได้ นี่แหละคือชีวิตของคุณ การให้กำลังใจตัวเอง การมีเป้าหมายใหม่ๆ ใครเจ็บป่วยไม่สบายก็จะหายดี ใครที่อกหักรักคุด คุณจะเริ่มแบบปลงปล่อยวางได้ คุณจะเริ่มแบบปล่อยทุกอย่างคืนสู่ธรรมชาติอะค่ะ และเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ พร้อมกับของขวัญรางวัลที่รอ รอให้คุณเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ในครั้งนี้ด้วย ที่สำคัญคุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นในปากนี้นะคะ แล้วก็เริ่มจริงจังกับอนาคตของตัวเองด้วยค่ะ เรื่องความรักเป็นรองนะคะ เอาเก็บไว้ก่อนค่ะ เปิดใจไว้รอคนที่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าต้องปิดนะคะ เปิดใจไว้รอค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงอ่ะมีของขวัญที่รอคุณอยู่เสมอนะคะ ของขวัญชิ้นนั้นนะคะ มัน จะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันที่คุณเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ โชคชะตากำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆ ให้คุณเดินไปสู่ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆค่ะ ผู้คนใหม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวธาตุดินราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ